สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ AIS_Telewiz_Khonkaen วันนี้เราจะมาแนะนำน้องใหม่จากแบรนด์ vivo นั่นก็คือ vivo V ยี่สิบเก้า นั่นเอง ราคาแค่หมื่นกลางๆ แต่ว่าความจุได้มาถึง สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์กันเลยนะคะ และยังได้แรมถึง สิบสอง จิกะไบต์นะคะ หน้าจอกว้างมีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น พิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องกับเราวันนี้นะคะ ได้สิทธิพิเศษแลกซื้อเซ็ตสุดคุ้มนะคะ โดยในเซ็ตสุดคุ้มนี้นะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับก็จะมีกระเป๋าเดินทางขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ใส่ของจุกๆไปเลย แล้วก็ยังมีหูฟังนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมี power bank หมื่น แอมป์ค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังมีหัวชาร์จสามไทป์ให้สำหรับลูกค้าชาร์จบนรถก็ได้ หรือเชื่อมต่อกับ power bank ก็ได้ โดยทั้งหมดนี้ในราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเครื่องและสนใจเซ็ตแลกซื้อสุดคุ้ม รวมถึงส่วนลดลูกค้า เอ เอส รายเดือนนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ AIS_Telewiz_Khonkaen ทุกสาขาได้เลยนะคะ